สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ฝึกอบรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ที่ห้องประชุมโรงเรียนดอนบอสโกวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 9 นาฬิกา นายเฉลิมชัยแสนมหาชัย ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ไปเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมโครงการส่งเสริมและพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี จัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหาร ครูและบุคลากรโรงเรียนเอกชนในระบบจำนวน 17 โรง รวม 34 คน มีความรู้ ความเข้าใจ แนวคิดและหลักการ แนวทางเกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2561 เพื่อใช้เป็นแนวทางดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และเตรียมการสำหรับการประเมินคุณภาพภายนอก ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริหารสถานศึกษา ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
เสริมและพัฒนาระบบ
ยุวดีขวาวง นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน